หน้ากากอินเดียที่แสดงในชุดหน้ากากเอเชีย ส่วนใหญ่เป็นหน้าเทพเจ้า ใช้แสดงในเทศกาลและพิธีกรรมเป็นแบบเฉพาะถิ่น เช่น หน้ากากพระพิฆเนศนี้เป็นแบบของเบงกอลตะวันตก หน้ากากทองแดงรูปหมู หรือวราหวตาร นักเต้นระบำสวมในพิธีที่รัฐเกราลา หน้าของเทวีได้แก่พระแม่กาลี พระแม่ทุรคา หน้าตัวละครในวรรณคดีรามายณะ คือพระราม หรือรามาวตาร นกสดายุ พลลิง มีหน้าหนุมานและชมพูพาน มาจากรัฐพิหารเบงกอลตะวันตก และโอริสา หน้ากากของวีรบุรุษมักตกแต่งสวยงาม หน้ากากอินเดียมักเกี่ยวเนื่องกับศาสนาฮินดู กลุ่มชาติพันธุ์ ให้ความรู้และความชื่นชมความงามวิจิตรพร้อมกัน สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา